น่านฟ้าชลาลัย EP ที่ 9 หลังเหตุการณ์ที่น้ำ นิชา ณัฐนิชา ถูกลอบทำร้าย ทำให้น่าน เจมส์มา มีปากเสียงกับภาสพงษ์ชาย เพราะเชื่อว่าพ่อมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกของน่านที่มีใจให้กับน้ำเริ่มเก็บซ่อนไว้ไม่อยู่ จนน่านกลัวว่าตัวเองจะห้ามใจไว้ไม่ได้ และเผลอข้ามเส้นสถานะพี่น้อง เลยตัดสินใจเดินหน้าจีบเก๋ แคร์ ฉัตริกา ทำให้น้ำรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียคนสำคัญในชีวิตไป ฟ้า มีน พีรวิทย์ ขอโอกาสจากน้ำอีกครั้ง ซึ่งน้ำไม่ได้ปฏิเสธ ความใกล้ชิดของฟ้ากับน้ำทำให้น่านร้อนใจ จนเกือบจะมีเรื่องชกต่อยกันกับฟ้า น้ำทะเลาะกับน่านอย่างหนักเป็นครั้งแรก ถึงขั้นตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าออกจากคอนโด ไปอยู่บ้านของเกวลิน เต๋าสโรชา ส่วนกรจูเนียร์กาดบัณฑิต ก็งานเข้ารัวๆ เมื่อเกื้อโจ๊กเกอร์ณศิวัฒน์พ่อของแก้ม ติตะ ชยานิต ประกาศห้ามไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวของตนอีกต่อไป ติดตามชมน่านฟ้าชลาลัย EP ที่ 9 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3